ผลวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด พบทีมชาติโปแลนด์รายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ผลวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด พบทีมชาติโปแลนด์รายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รอบสอง ณ กรุงมานามา ประเทศบาเรนวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยลงสนามพบทีมชาติโปแลนด์ แม้ในสองเกมในรอบสองนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ยังหาชัยชนะไม่เจอ ทำให้ไม่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้ว และหล่นไปแข่งในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด แต่ก่อนจะไปเล่นรอบจัดอันดับทัพหนุ่มไทยมีโปรแกรมจะต้องเจอกับโปแลนด์ก่อน เซตแรก ไทยเริ่มต้นได้ดีรุกหัวเสาได้เฉียบคมแต่ลูกเสิร์ฟที่เน้นมากไปในบางจังหวะทำให้เผลอแจกแต้มให้กับทีมชาติโปแลนด์ กระทั่งโดนพลิกขึ้นนำเก้า ลบหก แต่วอลเลย์บอลไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ดึงสติกลับมาใหม่พยายามทำแต้มไล่จนตามมาที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กลางเซตโปแลนด์เริ่มขยับหนีไปไกล กระทั่งเก็บเซตแรกไปได้ ยี่สิบห้าถึงสิบหก ไทยตาม ศูนย์ถึงหนึ่ง เซต เซตสอง ไทยยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง แต่ก็ทำแต้มจากเกมรุกได้อย่างเฉียบคม ขณะที่ทางโปแลนด์ ที่ได้เปรียบจากรูปร่างที่สูงใหญ่ กระโดดบล็อกได้บ้างเป็นบางครั้ง จนแต้มห่าง สิบหกถึงเก้า ทีมชาติไทยพยายามเล่นอย่างรัดกุมที่สุด แต่ก็ยังไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ เสียเซตให้โปแลนด์อีกครั้ง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ตามห่าง ศูนย์ถึงสอง เซต เซตสาม ทีมชาติไทยเริ่มต้นเกมได้ดีขึ้น แลกแต้มกันอย่างสนุกกับทีมชาติโปแลนด์ ทำคะแนนไล่จี้มาติดๆ ก่อนโปแลนด์จะบล็อกดักทางไทยถูกเริ่มนำห่าง หกถึงสาม ไทยพยายามทำแต้มไล่เข้าใกล้อีกครั้ง แต่ในช่วงกลางเซตเป็นโปแลนด์ที่แข็งแรงและแน่นอนกว่าขึ้นนำ สิบแปดถึงสิบสี่ กระทั่งโปแลนด์เก็บได้ชัยไปในที่สุด ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ผลวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด แพ้ทีมชาติโปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามหลังจากที่จบเกมนี้ ทีมชาติไทยต้องไปรอเล่นรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ต่อไป